ตั้งแต่มาถึงฤดูกาลหน่อไม้ก็ไม่ได้กินเมนูนี้อีกเลย ถ้านับเวลาก็น่าจะประมาณเกือบจะ 6 เดือนได้แล้วมั้งคะ วันนี้ก็จะมาทำก้อยเนื้อแบบแซ่บๆ แบบฉบับคนลาวคือเก่าน่ะล่ะค่ะ ก่อนอื่นก็มาเตรียมล้างผักที่จะกินกับลาบกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีใบบัวบก หอมสะระแหน่ แล้วก็ผักคาวทองนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาเตรียมหั่นข่าที่จะใส่ก้อยเนื้อหรือว่าลาบเนื้อกันค่ะ เมนูนี้ถ้าเป็นที่ลาวจริงๆ เขาจะเอิ้นว่าหม่าเพี้ยหรือว่าแช่เพี้ยนะคะ ส่วนขั้นตอนและวิธีทำก็จะต่างจากลาบนะคะ ลาบจะลาบเป็นเนื้อสับเนาะ ส่วนหม่าเพี้ยหรือว่าแช่เพี้ยนี่เพิ่นสิใช้เป็นเนื้อหั่นค่ะ แล้วเมนูนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข่านะคะ โขลกข่าเสร็จแล้วก็นำเครื่องในที่จะใส่หม่าเพี้ยไปลวกให้สุกค่ะ ต้มด้วยแหละ บ่ใช้คำว่าลวกนะคะ ต้มให้สุกนะ ส่วนเพี้ยที่จะมาแช่กับเนื้อนะคะ เราก็ต้องทำให้เขาสุกก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อนจัดแบบนี้เลยค่ะ พลอยเติมน้ำร้อนลงไป 2 กระบวยนะคะ หรือจะเอาไปคั่วให้สุกหรือว่าไปอุให้สุกก็ได้ค่ะ ลวกเพี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วพลอยก็จะมาเตรียมหั่นหอมรอเลยนะคะ หอมที่ใส่ลาบวันนี้ได้แค่สองอย่างค่ะ ก็จะมีต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ มีสองอย่างใส่แค่สองอย่างจ้า หั่นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เตรียมเทหอมพักไว้ก่อนนะคะ หอมนี่ใส่ได้ตามความชอบนะ ใส่มากใส่น้อย อันเนี้ยอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ หั่นหอมเสร็จก็มาเตรียมหั่นเนื้อต่อเลยนะคะ เนื้อที่จะมาทำวันนี้ก็จะใช้เป็นเนื้อสดๆนะคะ ไม่ติดมันไม่ติดเอ็นเนาะ ถ้าติดมันหรือว่าติดเอ็นจะทำให้เนื้อเราเหนียว เวลาทำออกมาแล้วไม่อร่อยค่ะ จากนั้นก็นำเนื้อมาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมหม้อมาหนึ่งใบค่ะ เทเนื้อที่เราหั่นลงไปในหม้อนะคะ ตามด้วยข่าป่นค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักน้ำเพี้ยที่เราลวกเอาไว้ค่ะ มาราดลงไปให้พอท่วมๆเนื้อแบบนี้นะคะ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าเล็กน้อยค่ะ ถ้ามีเวลาก็แช่ไว้สักประมาณ 5-10 นาทีแล้วค่อยมาปรุงก็ได้ค่ะ เราแช่เนื้อเอาไว้แล้วก็มาดูเครื่องในที่เราต้มว่าสุกหรือยังนะคะ ถ้าสุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ พอเขาเย็นตัวลงจากนั้นก็นำเครื่องในไปหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เครื่องในนี้ก็ต้องใช้เครื่องในสุกเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเขาเนาะ เป็นสูตรของที่บ้านนะ ถ้าเป็นที่นี่นะคะ เขาก็จะใช้เครื่องในสดเนาะ หั่นใส่เลยอะไรอย่างเนี้ย หั่นเครื่องในเสร็จก็มาเตรียมปรุงกันต่อเลยจ้า ใส่พริกป่นลงไปนะคะ พลอยใช้พริกป่น 2 ช้อน แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อน เกลือป่นครึ่งช้อนค่ะ เพราะว่าน้ำเพี้ยมีความเค็มนะคะ ก็จะลดปริมาณเกลือลงหน่อย ตามด้วยเครื่องในที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย จากนั้นก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วหอมๆค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ข้าวคั่วเยอะๆจะได้หอมๆ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งค่ะ ตามด้วยหอมที่เราซอยเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่มั่นใจในรสชาตินะคะ ชิมดูได้นะ ขาดเหลืออะไรสามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ยกหม้อไปคั่วให้สุกได้เลยค่ะ เมนูนี้ไม่ใส่มะนาวนะ เพราะว่าเราใส่น้ำเพี้ยไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีความกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ ถ้าใส่มะนาวเข้าไปมันจะไปตัดรสกันนะคะ จะไม่เข้ากันจ้า คั่วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเตรียมจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ กินคู่กับผักสดเยอะๆแบบนี้ บอกเลยว่าเมนูนี้ก็แซ่บอีหลีเด้อ มากินข้าวเย็นแซ่บๆนำกันค่ะ